คนเราพอรู้จักตัวเองจะยอมรับตัวเองนะว่าไม่ใช่ดีทุกอย่าง จะอ่อนน้อมถ่อมตนจะหันหน้าเข้าหาคนทุกคนได้ แต่ถ้าคนหลงตัวเองเนี่ยคิดว่าตัวเองถูกหมดเลย คนพวกนี้คนมีปัญหาอยู่ ไอ้คนทิฏฐิว่าตัวเองดีตัวเองเก่งตัวเองสำคัญตนผิดเนี่ยบุคคลพวกนี้อยู่ในโลกมากมายและก็ปัญหามากมาย ปัญหาทุกวันที่แก้ไม่ตกเนี่ยตัวตนคนมันเยอะ ทิฏฐิมานะคนมันเยอะไม่ยอมอภัยไม่ยอมให้ไม่ยอมยกยอปอปั้นกัน ไม่ให้เกียรติคนอื่นต้องการให้คนอื่นให้เกียรติตัวเอง ต้องการให้คนอื่นพูดตัวเองให้ดีต้องการให้คนอื่นรักตัวเองให้ดี ต้องการได้มากแต่ไม่ให้มาก แต่ธรรมะนี่ต้องให้มากให้หมดเลย พระพุทธเจ้าท่านให้หมดเลย ไม่เอาเลยให้หมดใครอยากได้สรรเสริญก็สรรเสริญใครอยากได้อะไรไม่เอา ใครอยากได้สรรเสริญก็สรรเสริญใครอยากได้อะไรไม่เอา ตัวเองทำไม่ได้เอาเลยนะพุทธเจ้าทำให้คนอื่นท่านจึงได้เป็นพุทธเจ้าได้ไง แต่คนปุถุชนธรรมดาเนี่ยให้ใครไม่ได้กลัวจะหมดกลัวจะเปลือง จะยกย่องใครก็กลัว จะสรรเสริญใครก็กลัวจะให้ยศใครมากก็กลัวไอ้ความกลัวคนอื่นจะดีกว่าตัวเองมันเลยกลายเป็นตัวปิดกั้นจิตใจที่เป็นสุขหมดเลย ฉะนั้นจำเป็นเหลือเกินที่เราจะต้องมามองด้านในมองด้านจิตใจของเราบ้าง เราก็มองติตัวเองเตือนตัวเองว่าตัวเองสอนตัวเอง เรายิ่งอายุมากเท่าไรยิ่งมองตัวเองมากเท่านั้นเพราะรู้ว่ามีข้อบกพร่องมากกว่าเด็กๆเพราะเด็กๆใครไม่ถือสาแต่ตัวเราอายุมากแล้วเนี่ย คนจะตำหนิติเตียน ตอนหน้าเขาก็ไม่กล้าตัวเราที่ต้องพยายามตำหนิติเตียนตัวเอง ยิ่งโตมาก็ยิ่งมีข้อติข้อเตียนเราต้องยอมรับคำติคำชมของคนอื่น แล้วเราจะต้องติตัวเราให้มากว่ามันบกพร่องรู้อยู่แล้วถ้าเราจะดู มันมีอยู่ทุกเวลาให้เราดูแต่เราไม่ยอมดูตัวเองเอง มีข้อรังเกียจตัวเองอยู่แล้วมีข้อติอยู่แล้ว ถ้าเราดูใจอย่างนี้เห็นจิตของเราอยู่อย่างนี้แบบเข้าเรามีสติมากนะ เราก็จะสบายคือเรื่องธรรมะสอนใจ ใจก็ว่างใจก็สงบก็กลายเป็นคน ไม่กระทบกระเทือนใครและใครก็กระทบกระเทือนเราก็ดีใจว่าเราทดสอบใจของเราได้ ทีนี้อยู่ที่ไหนก็สบายใจถ้าเราทำจิตของเราดีได้คนที่เร่าร้อนนั่นคือคนจิตที่ยังไม่ดี จะต้องทำ ต้องแก้ใจที่เร่าร้อนให้ได้ให้เย็นลงสงบลงจึงว่าเป็นบุญนะ ปฏิบัติธรรมนี่เป็นบุญกุศลมากเป็นบารมี